สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Welcome to Battlefield ของ หลักทรัพย์ Beyond นะครับผม โอเค วันนี้แหมชื่อรายการก็ เป็นคำเตือนความเสี่ยงเพิ่ม เน้นรอย่อซื้อต่อไปนะครับผม ก็ แล้ว detail จะเป็นอย่างไร ย่อมาแล้วซื้อตัวไหนเรามาเริ่มด้วยท่านนี้ครับ พี่เฮดดี้อดิศักดิ์พรหมบุญ พี่เฮดดี้สวัสดีครับ พี่เฮดดี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณป้อครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนนะครับ อ๋อลืมเปลี่ยนหัวข้อนะ อ่ะ โอเคนะครับ จริงๆถ้าดูตั้งแต่ต้นเดือนนี้ ต่างชาตินี่ยังเป็นซื้อสุทธิอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อวันศุกร์นี่ แหมก็เริ่มกลับมาขายนะครับแล้วก็คนที่ขายหนักเลยเนี่ยกองทุนนะครับโอ้โหขายถ้าเกิดเฉพาะเดือนมกราก็ขายไป 20,000 กว่าล้านนะแล้วก็วันศุกร์ก็จัดไปอีก 3,000 นะครับ ก็แน่ใจว่าเป็นแรงขายของ กองทุนที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับก็ ต้องติดตามนะครับ ว่าเพราะจริงๆถ้าเกิดใช่เนี่ยมันน่าจะเริ่มชะลอนะแต่ ก็ยังหนักอยู่นะครับเมื่อวันศุกร์ บอนด์นี่ยังเข้าอยู่นะเป็น 9,000 กว่าล้านนะครับถือว่าดูโอเคแต่ว่า สัญญาณก็แปลกๆเราไปดู bond yield นี่ปรากฏว่า สหรัฐก็ขึ้นไทยก็ขึ้นนะครับ นะฮะก็ ของสหรัฐนี่ขึ้นสูงสุดในรอบ5เดือนเลยนะครับเป็นกรณีของว่าคุณทรัมป์นะไป เปิดเกมหลายหลายด้านเหลือเกินนะครับไปเปิดที่ยุโรปด้วยนะครับ เรื่องที่จะคัดค้านแผนการของกรีนแลนด์นะครับที่ว่าสหรัฐจะต้องการนะครับเพื่อไป ความมั่นคงตัวเองนะต้องการไปตั้งฐานทัพนะต้องว่าอย่างนั้นแล้วก็จากเดิมที่จริงๆเขาก็มีฐานอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาต้องการแบบ ความเชื่อมั่นมากครับแบบต้องการให้เป็นพื้นที่ของสหรัฐโดยตรงนะก็เลยทำให้ ยุโรปเนี่ย มีขู่มาว่าจะขายพันธบัตรที่ถือจำนวนมากนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถ้าขายมาก็ยิวก็ขึ้นนะครับก็อันนี้ยังไม่ทันลงมือก็ขึ้นมารอแล้วฮะก็ทำให้ตลาดบอนด์ทั่วโลกนี่เมื่อสัปดาห์ก่อนค่อนข้างผันผวนทีเดียวแล้วก็ ขึ้นอย่างนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็ อาจจะเป็นเรื่องของสะท้อนว่าเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยนะฮะรอบนี้นะครับสำหรับการประชุมกลางสัปดาห์ นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผลตอบแทนตลาดพันธบัตรเนี่ย นะมีความผันผวนอยู่นะครับก็ ของสหรัฐเนี่ยนะฮะ มีพุ่งขึ้นนะของพันธบัตรญี่ปุ่นนี่ก็ ยังโอเคที่แบบนะ ทาง BOJ ออกมาคงดอกเบี้ยนะครับ นะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ทำให้ขึ้นลดดอกเบี้ยยากนะของสหรัฐก็คือข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแรงนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ GDP ล่าสุดนะครับ แล้วพอไปดูตัว ความน่าจะเป็นนะของ CME Group ที่คำนวณจากพวกออปชันอะไร ความน่าจะเป็นของเฟดนะในการคงดอกเบี้ยเนี่ย โหก็ 97% นะค่อนข้าง เยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าคงต้องติดตามเพราะว่าทาง ผู้ว่าการ ธนาคาร ของสหรัฐนะของเฟดเนี่ย ก็ เหมือนออกมาเพิ่งออกมา action พูด ค่อนข้างชัดเจนและโต้ตอบกับทาง ประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็คงต้องดูว่ารอบนี้จะมีส่งสัญญาณอะไรมาหรือเปล่านะครับ นะค่าเงินบาทโอ้โหนะครับ จะ new low อีกรอบนะกลับมาจอนะ31 อันนี้สิครับ ที่บอกว่าความเสี่ยงเพิ่มเนี่ยเพิ่มอันไหนบ้างนะก็เริ่มตั้งแต่ยุโรปเนี่ยไปทะเลาะยุโรปเรื่องกรีนแลนด์นะครับแล้วก็ วกกลับมาที่ใกล้ตัวนะแคนาดาแล้วแคนาดาเนี่ยคือเริ่มปรับ เรียกว่าปรับไปตัวของ ยุทธศาสตร์นะครับที่จากเดิมอาจจะใกล้ชิดกับสหรัฐค่อนข้างเยอะเพราะว่าพื้นที่ติดกันมีการค้าระหว่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะไปทำข้อตกลงการค้ากับจีน นะฮะพูดชัดเจนพอพูดชัดเจนนี้ปุ๊บทรัมป์ออกมาขู่เลยว่าจะเก็บภาษีแคนาดา 100% นะครับ บอกโอ้มีข้ออ้างแปลกๆด้วยว่าถูกกลัวถูกจีนใช้เป็นเครื่องมือเลี่ยงภาษีก็คือเหมือนกับว่า ถ้าไปดีลกับจีนแล้วสินค้าจีนเนี่ยเข้าทางแคนาดาผ่านแคนาดาเข้า น่าจะประมาณนั้นนะเพราะว่าจริง ของแคนาดาของสหรัฐของเม็กซิโกเนี่ยเขามี ข้อตกลงการค้ากันอยู่นะครับก็น่าติดตามว่าของแคนาดาไปทิศทางไหนแต่ที่ร้อนแรงจริงๆคือ สหรัฐกับอิหร่านครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยยกระดับนะมีการเคลื่อนย้ายกำลังนะโดยเฉพาะกองเรือเนี่ย ไปทางตะวันออกกลางนะครับก็คาดการณ์ว่าจะไป ล้อมอิหร่านนะอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายนะแล้วก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนเวเนซุเอลานะเวเนนี่แบบใช้ปฏิบัติการ นะฮะ รบพิเศษนะครับเข้าไปจู่โจมแล้วก็จับกุมมาเลยอันนี้ เขารู้ตัวก่อนเตรียมพร้อมค่อนข้างเยอะนะแล้วก็อิหร่านนี่มีการ มีโดรนประกอบเองโดรนเองได้ด้วยแล้วก็มีเห็นส่ง โดรนไปถ่ายรูปกองเรือสหรัฐด้วยนะโอ้โหน่าสนใจมากเลยว่า ต้องติดตามว่าจะพัฒนาไปทางไหนนะระหว่าง สหรัฐกับอิหร่านนะครับแน่นอนก็อาจจะส่งผลให้เกิด ความผันผวนที่น่าสนใจคือ ผันผวนยังไงปกติเวลาเราเห็น safe haven เนี่ยเราจะเข้าดอลลาร์กับทองนะฮะผมว่ารอบนี้ดอลลาร์ไม่เข้านะเพราะว่า bond yield ที่ขึ้นนะฮะเข้าไปก็เดี๋ยวขาดทุนนะครับก็ขายเป็นทองครับทะลุ 5,000 แล้วนะครับเช้านี้แล้วก็ถ้านับจาก ราคาปิดเมื่อวันศุกร์ ก็น่าจะบวกมา100 เหรียญได้นะครับสำหรับทองคำ ก็ต้องติดตามครับนะฮะสำหรับ ประเด็นสหรัฐอิหร่านว่าจะมีเนี่ยทิศทางไปทางด้านไหนว่าจะ ยืดไปหรือว่าจะ มี กระทบกันนะฮะ นอกจากเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นั้นก็จะมีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมานะครับก็นะฮะวัน ที่ 29 นะก็น่าจะคืน 28 นี่แหละเราก็จะน่าจะรู้ ผลประชุมนะครับกำหนดดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ คาด 3.75 นะครับ อย่างที่บอก มาย้ำกันอีกทีว่า เราทดลองนะครับเอาเดลต้าออกมานะครับเพราะว่า
อืม
เราเห็นการแกว่งตัวของเดลต้าเนี่ยทำให้ ดัชนีเนี่ยผันผวนค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มักจะเป็นทิศทางที่ตรงข้ามกับตัวอื่นของตลาด พอเอาออกมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็นสัญญาณ buy สัญญาณ sell เนี่ยเร็วขึ้นนะครับอย่างตัวของ แล้วจะไม่มีแบบ false เนี่ยอันนี้มีตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นไปอีกทีนะครับอันนี้ตัดขึ้นปุ๊บนะตัดลงมาเนี่ยก็ลงยาวเลยแล้วก็ตัดขึ้นทีเดียวนะ เวลาเราเอา Delta ออกนี่สัญญาณก็ชัดเจนขึ้นเร็วขึ้นนะอันนี้ให้ buy ตั้งแต่ ช่วงกลางเดือน ธันวาแล้วนะครับนะแล้วก็ย่อมาก็ไม่หลุดแล้วก็ขึ้นมาครับเพราะนั้น จากนี้เราจะเน้นเป็น SET X Delta เป็นหลักนะครับสำหรับการดูแนวโน้มตลาดซึ่งตอนนี้ มัน โดยภาพรวมตลาดเนี่ยถ้าเกิด ลงมาน่าจะ40จุดนะครับถ้าไม่หลุด ก็ยังเป็นขาขึ้นนะแล้วก็รอดูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเซ็ตก็จะมา1280นะครับ ลองดูแนวนั้นก่อนเป็นแนวสำคัญนะครับ ก็ถือว่า
ได้ครับ
ทำตามระบบไปก่อนนะก็คือน้ำเวทเป็น100นะแต่เกิด หลุดเทรนเมื่อไหร่เราก็มาบอกกันนะแต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่า รอย่อซื้อก็รอดูที่แนวรับก่อนว่ายืนได้ไหมนะ1280นะแล้วค่อย ว่ากันแล้วก็อาจจะมาอัปเดตตัว Super 10ที่ระหว่างวันนะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ อีกอันหนึ่งที่ชัดเจนว่า ถ้าเราไม่รู้จะซื้อกลุ่มไหนเนี่ย ไปดูหุ้นปันผลเป็นหลักเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหไม่เคยหลุดแนว Super 10เลยก็คือเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดทั้ง Daily และ Weekly นะถือว่าแข็งแกร่งกว่าเซ็ต หรือแม้ทั้งเซ็ตที่เอาเดลต้าออกก็แข็งแกร่งกว่านะสำหรับตัว SET HD นะตัวหุ้นปันผลนะครับ เราก็รอย่อซื้อต่อไปอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าอย่างดูไม่สดใสกองทุนขายหนักต่างชาติขายซ้ำนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสัปดาห์นี้ก็ผันผวนเพราะทั้ง ความตึงเครียดระหว่าง สหรัฐอิหร่านก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วขณะที่ BTC ที่ ชี้นำ แนวโน้มพวกหุ้นกลุ่มเทคของสหรัฐเนี่ย นะครับแล้ว BTC ข้อดีอย่างหนึ่งคือเสาร์อาทิตย์เขาก็เทรด เราก็เห็นว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ย่อลงไหลลงมาตลอดนะหลุด แวบๆหลุด 87,000 ไปด้วยนะครับแต่ว่าเช้านี้ก็มี rebound ขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังดูแนวโน้มไม่ค่อยดีนะครับก็ อาจจะทำให้ตลาดสหรัฐเนี่ยปรับฐานลงมาโดยเฉพาะตลาด NASDAQ ที่มีหุ้นเทคโนโลยีเยอะนะครับก็อย่างที่บอกว่ารอย่อซื้อนะครับรอ หากย่อมาไม่หลุด1280ก็สะสมได้ครับหุ้นก็ถ้าเป็นระยะสั้นก็พวกเบต้าต่ำจะปลอดภัยกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้ากลุ่มน้ำมันนะครับที่ตอนนี้ราคาน้ำมันน่าจะขึ้นนะครับเพราะว่า ความตึงเครียดระหว่าง สหรัฐและอิหร่านนะครับ แล้วก็แน่นอน กลุ่มที่เราเน้นก็คือปันผลสูงและผลประกอบการยังเติบโตได้ในปีนี้นะครับส่วนนี้เป็นธีมนะฮะโรงไฟฟ้าสื่อสารนิคม ปิโตรโรงกลั่นนะครับ แต่ถ้าเกิดถามหุ้นปันผลจริงเราคัดมาให้แล้วนะ เป็นพอร์ต Alpha Dividend Portfolio นะก็นาตามนี้ นะฮะเท่าที่ดูก็ Advance นี่ก็ใช้ได้นะก็ค่อนข้าง perform นะเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆสิ้นเดือนดูซิพอร์ตจะชนะตลาดไหมมากน้อยแค่ไหนนะครับ TOA เงี้ยก็ดูโอเคนะครับ ครับ
พี่ดีครับผม เฟด week นี้ ก็คือเราคาดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค โอเคได้ครับได้ครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมก็ถ้าเป็นแฟนฝั่งหุ้นปันผลซึ่ง <coughs> เราบอกไปแล้วว่ากลุ่ม SET HD SET ปันผลดูดีแต่ว่าหุ้นปันผลตัวไหนดูดีก็ตาม list นี้ของพี่ดีได้เลยนะครับก็อันนี้ list เดิม list เดิมที่พี่ดีโชว์เมื่อต้นเดือนไม่ได้เปลี่ยนซึ่งอันนี้ก็แน่นอนหุ้นปันผลแกคงจะไม่เหมือนหุ้น tech ผมอะหุ้น ทางฝั่งเทคนิคเปลี่ยนกันบ่อยหุ้นฝั่งปันผลนี่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนก็ ดีฮะเล่นกันง่ายๆถือกัน
ครับ ก็นี่เป็นรายเดือนเดี๋ยวต้นเดือนกุมภาเราก็จะ
นานๆ
run โมเดลใหม่นะครับซึ่งเอาข้อมูลจากบูมเบิร์ก ตัวไหนขึ้นเยอะอย่างสมมุติ Advance ขึ้นมาเยอะเนี่ย ตัว Dividend คาดการณ์ก็จะอาจจะ drop ลงอาจจะหลุดก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีการปรับประมาณการอาจจะยังอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะ หาไปดูก็คือพอร์ตนี้เราจะ หลักๆเรามี2แบบก็คือปีนึงปรับครั้งเดียวกับปรับรายเดือนก็ทุกต้นเดือนก็จะมาดูนะฮะพอร์ตแนะนำประจำเดือนได้ครับสำหรับหุ้น ปันผลที่ยังมีแนวโน้มเติบโตดีครับ
ได้เลยครับผมอ้าวแฟนรายการทักเข้ามาพี่ไม่หอมไข่ทองคำ นะสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับพี่ไม่หอมครับแม่ เราย้าย Facebook ใหม่พี่ไม่หอมก็เลยไม่ค่อยได้ทักทายกันนี่กลับมากันแล้วนะครับผมพี่ไม่หอมมีคำถามด้วยเดี๋ยวช่วยกันตอบพี่เอ็ดดี้ครับโคโคโค่ครับกับตัวยังครับพี่เอ็ดดี้ครับ
จริง
เอา
paper โคโค่เนี่ยออกไป สัก ไตรมาส3ปีที่แล้วนะครับก็ เปลี่ยนจาก hold เป็น buy นะครับเพราะว่า พื้นฐานหนึ่งที่เปลี่ยนไปได้ชัดก็คือต้นทุนมันลงมาเยอะนะฮะต้นทุนมะพร้าวนะครับก็เดี๋ยวสัก มีโอกาสเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็ ถ้าจำไม่ผิดเรา เปลี่ยนจาก hold เป็น buy ราคาเป้าหมาย 9.8 นะสำหรับโคโค่ก็คือพื้นฐานในเรื่องของต้นทุนเนี่ยกลับมา โอเคแล้วนะครับช่วงงบ
เป้าหมายเท่าไหร่
น่าจะดี
อ๋อ เป้าหมายเท่าไหร่ครับพี่เอ็ดดี้ครับ
9.8 ครับ
โอเค นะครับ ก็ถ้าเป็นฝั่ง โอเค ปุ๊บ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 โอเค โอเค ผมยกไปนะปึ๊บนี่ที่พี่ที่พูดถึงนะครับผม อันนี้ที่พี่ที่พูดถึง นะครับผม Target 9.8 นะครับพี่ไม่หอมครับ อันนี้ขอฝั่งของฝั่ง พี่เอ็ดดี้ ของฝั่ง tech ของฝั่ง tech เพิ่งเข้าเมื่อวันที่ 23 ครับ เพิ่งเข้าเมื่อ 23 ครับ ไอ้ก็ถามว่ากลับตัวยังครับ น่าสนใจนะ
มีลุ้นมีลุ้นนะดูสวยงามอยู่
น่าสนใจนะ ลุ้นลุ้นครับ นะครับขอบคุณสำหรับคำถามครับพี่ไม่หอมครับ โอเค ได้ครับมาดูฝั่งผมบ้าง อ๋อ นี่ก่อน <coughs> นี่นะครับผมก็ week ที่แล้วเป็น week ไปนะครับผมก็หุ้น top 5 ตลาดหุ้นที่ดีที่สุดของ week ที่แล้วมีไทยด้วย มีไทยด้วยที่ 5 ครับ ที่ 5 ครับอู้ไม่ค่อยเห็นอย่างนี้มานาน ปกติอยู่ในท้ายตารางนะครับผมนี่ ชื่อไทยเริ่มมาติด แล้วผมบอกท่านผู้ชมอีกที ปีนี้ผมมองหุ้นไทยดี และหุ้นไทยมันไม่ค่อยอยู่ตรงกลาง เราอยู่ top 5 ฝั่งแย่สุดมา2 ปี และเราไม่ค่อยอยู่กลางตาราง ถ้าไม่อยู่ท้ายเราจะพลิกไปอยู่หัวตารางเลยดังนั้นแล้วก็ สำหรับปีนี้ผมว่าหุ้นไทยเนี่ย ดูดีนะครับผมโอเค Super Trend Super Trend ก็ถ้าเป็นของที่พี่ที่โชว์น่าสนใจมากครับ แต่ว่า ไอตัว weekly มาดูกันวันจันทร์มันโอเคอยู่แล้วเพราะมัน weekly แต่ตัว daily ท่านผู้ชมก็ต้องถือโอกาสเชิญชวนว่า พี่เอ็ดดี้จะไปบอกในกลุ่มไลน์นะดังนั้นแล้วก็ แหมมันเป็น daily ใช่ไหมแต่ว่ารายการมันเป็น weekly นะแล้วใครอยากรู้ก็เรียนเชิญมาเป็นลูกค้าแล้วก็ฝากให้ท่าน marketing เชิญเข้ามาในกลุ่มไลน์ลูกค้าได้ก็จะ พี่ดี้จะอัปเดตนี่เป็นรายชั่วโมงเลยตัดเมื่อไหร่แล้วแกบอกเป็นรายชั่วโมงนะครับผมแต่ว่าก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันทุกวันจันทร์พี่ดี้ก็จะอัปเดตอีกทีนะครับ โอเค มาดูฝั่งเทคนิคกันบ้างDR ครับผมมาโอ้ DR นี่ ตอนนี้เรามี DR 250 ตัวแล้ว เยอะเยอะนะครับ หุ้นนี่ 800 DR ไป200กว่า เออ มันก็เยอะเยอะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ DR มี250ตัวแล้วครับผมเยอะเชียวเยอะเชียวนะครับก็ ตัดคือจะคิดว่ามันแบบแหมมันจะเงินมันจะหนีมันจะผ่านเซ็ตออกต่างประเทศหรือเปล่า ไม่เป็นไรช่างมันเอาใหม่โอ้หุ้นเข้ามาเฉพาะ week นี้อีก10ตัวอีก10ตัวนะครับผม ก็ ติดตามดูได้แต่ว่าหุ้นเข้าใหม่เนี่ย สำหรับฝั่ง tech จะยากหน่อยเพราะว่ากราฟไม่ค่อยมี อันนี้หุ้นขยับขึ้น หุ้นขยับลงนะครับผม ใครขยับขึ้นบ้าง น่าสนใจ Pop Mart กับ LP Go เป็นฝั่งจีน ฝั่งจีนนำขึ้นนะครับผม แต่ว่าPop Mart ขายพวก ของเล่น ใช่ของเล่นของประดับนะครับ LP Go ขายทอง แต่ว่าไม่เหมือนร้านทองที่เราคุ้นเคย LP Go เนี่ยขายทอง แต่ขายในฐานะของงานศิลปะ ไม่ได้ขายเป็นน้ำหนักทอง ขายเป็น ราคาต่อชิ้น ทำให้กำไรต่อชิ้นมันจะสูงถึง 30-40% ได้อะไรกันนะครับผมก็ น่าสนใจว่า เอ๊ะ เป็นหุ้นไม่ใช่ tech แค่ที่นำขึ้น เป็นหุ้นฝั่งที่ว่าดีล่ะ ถ้าพูดตรงๆคือเป็นฝั่งสินค้าฟุ่มเฟือย สินค้าฟุ่มเฟือย LP Go นี่ไม่ได้เป็น commodity นะครับเพียงที่บอกไอ้ทองบาทหนึ่งเขาไม่ได้ขายแบบ 70,000 นะเขาจะไปขายแสนกว่าเลย เพราะว่า เขาขายฐานะงานศิลปะ ใช่ว่ากลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยของจีนกับขึ้น lead ตลาดแล้วค่อยตามมาด้วย tech นะครับผม เป็นไปได้ว่า รอตรุษจีน มารับตรุษจีนมารับตรุษจีนนะครับผม ฝั่งลงเป็น Roblox Roblox ที่เป็นทำพวกเกมนะครับ แล้วก็ Oracle Broadcom นะครับ ฝั่ง tech นี่เริ่มแยกขั้ว มีทั้งลงแรง มีทั้งขึ้นแรงท่านผู้ชมต้องระวังนะ ปีที่แล้วอยู่กับฝั่ง tech ไว้กำไรแน่ ปีนี้อยู่กับฝั่ง tech ผิดตัวนี่ก็โดนเยอะนะครับผมเราต้องติดตามเป็นไฮไลท์ของปีนี้นะครับผมใน report นี้พี่วินทำมาก็ทำได้ดีเช่นเดิมนะครับ เขียวแดงเขียวแดงนะครับผม ถ้าจะมองจากฝั่ง tech นี่มองยากเลย เพราะ tech เอาไปทั้งแดง เอาไปทั้งเขียว เอาไปทั้งเหลืองด้วยนะครับผม ก็ต้องกลายเป็นว่า tech ต้องเลือกตัว tech ต้องเลือกตัว แล้วกลายเป็นฝั่งสินค้าฟุ่มเฟือยมาเขียวเขียวชัดเจนนะครับ โอ้ไมครอนแซง เมื่อก่อนนี้อันนี้คือ top Market Cap นะครับ เทรดมากสุดMarket Cap มากสุด เมื่อก่อนแท่งหน้าเนี่ย NVIDIA ครองเสมอเลย ตอนนี้โดนไมครอนแซงไปแล้ว แล้วก็Bilibili ผมอันนี้เซอร์ไพรส์หน่อย ไมครอนไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ Bilibili นี่เซอร์ไพรส์หน่อย Bilibili นี่ไม่ได้เป็นชิปนะครับ Bilibili เป็นพวก คอนเทนต์เป็นพวก แพลตฟอร์มออนไลน์อะไรพวกนี้ครับผมBilibili แซง NVIDIA ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ โอเค โอเค บรรยากาศก็ยังคงเป็น tech แต่ว่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนฝั่ง tech ไม่ใช่คนขายชิป pure ๆแหละแล้วมีคนเอาชิปไปใช้นู่นนี่นั่นนะครับผม Performance นะครับ ก็ ศูนย์ตรงนี้เนาะ แกนล่างเป็นแกนมัน แกนบนเป็นแกนสามัญนะครับผม ถ้าขึ้นทั้งแกนมัน ถ้าขึ้นทั้งแกนสามัญก็จะอยู่แกนขวาบนนะครับ ซึ่ง โหมีเวียดนามคนหนึ่งนำไปโหลเนี่ย ผมว่าเป็น ตัวเวียดนามแก๊สนะครับ ตัวนั้นเวียดนามแก๊สนี่นำขึ้นเป็นเท่าเลยนะครับผม ฝั่ง US ณ ฝั่งอเมริกา ณ บัดนี้กลายเป็นอยู่โซน ซ้ายล่างเสียแล้ว โอ้ซ้ายล่างนี่คือ ไม่ขึ้นนะ คือลงนั่นแหละ คือลงนั่นแหละ พออเมริกากลับไปกระจุกอยู่ซ้ายล่างเสียแล้วนะครับเออเนาะ อเมริกาขึ้นแรงมา3 ปีติดท่านผู้ชม ถ้าใครยังชินว่าเอ้ยอเมริกาดีอเมริกาดี ผมว่ามันไม่ค่อยแน่แล้วนะ ไม่ค่อยแน่แล้วนะนะครับผม ฝั่งฮ่องกง ฝั่งเวียดนามดูจะกลายเป็น shift มาทางขวาบน อเมริกากับ shift ลงมาซ้ายล่างซะแล้ว นะครับผม นี่ก็เป็นหุ้นในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับผม โอเค <coughs> พี่ถามมาว่า ถามโก19ครับ โอเค มา โก19ผมจำได้ว่าเป็น DR ที่เทรด กับทองคำเนาะขอเช็ค ถ้าจะเป็น DR ที่เทรดทองคำครับแต่ผมขอเช็คว่าเป็นสกุลเงินอะไร เป็นสกุลเงินอะไร โอเค เป็นดอลลาร์แหละครับ เป็นดอลลาร์แหละครับผม1 ต่อ 1,000โอเค โก19ครับ แน่นอนโก19ตามทอง ตามทอง ตามทอง ดังนั้นก็ แต่ว่าต้องบอกกันว่าโก19ราคานี้ไม่อัปเดตนะครับ เพราะว่า พอมันเป็น DR ใช่ไหม มันก็เทรดถึงวันศุกร์ แต่ว่าทองมันเทรดเลยไปดังนั้นแล้วเนี่ยราคาเปิดจะกระโดด จะแปลกใจ เพราะพี่ดีบอกเราว่า ปิดศุกร์ถึงตอนนี้บวกไปแล้ว100 เหรียญ ดังนั้นมันจะกระโดด นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ดีผมว่า ตลาดไทยเนี่ยมี product ทองให้เทรดเยอะมากเลยนะ ถ้าฝั่ง DR นะครับ ถ้าฝั่ง DR ฝั่ง TR ก็มีทองไปแล้ว3ตัว ผมก็ไม่รู้ว่า reference ทองตัวเดียวกันออกมา3ตัว คือมัน gearing ไม่เหมือนกันมี Gold 03 Gold 19 Gold US 19ด้วยนะครับผม เพราะเทรดคนละตลาด Gold 19ไปเทรดอิงตลาดสิงคโปร์ Gold US 19ไปเทรดอิงตลาดอเมริกาอะไรครับ มี3ทองให้เลือก ฝั่งฟิวเจอร์มีอีกเต็มเลย โดยเฉพาะตลาด GO GO ของไทยเป็นทองฟิวเจอร์ที่พิเศษ คือเอาดัชนี ดอลลาร์ทองดอลลาร์มารับรู้เป็นบาทก็จะแบบมีความพิเศษ ทองพิเศษเยอะมากครับผม และก็อย่างที่พี่ที่บอกว่า ปัญหาการเมืองภูมิภาคมันแรง ก็เลยทำให้ทองขึ้นครับ <coughs> แม่ จะบอกว่าย่อซื้อ ไม่แน่ใจว่าย่อหรือเปล่า แต่ว่าเปิดน่ะกระโดดแน่ เพราะว่าทองโลกกระโดด ทองโลกเป็นอย่างนี้ ทองโลกเป็นอย่างนี้ โอเค โอ้โห ทองโลกนี่คือ ปิดแท่งเต็มเลย ปิดแท่งเต็มนะครับผม แล้วก็มี วันศุกร์ประมาณแท่งนี้ ประมาณแท่งนี้ ตอนนี้ กำลังจะเทส 5,100 แหละนะครับผม แท่งเนี้ยยังไม่เห็นในโก19 แต่ว่าเปิดแล้วปุ๊บมันจะกระโดดเลยนะครับผม แม่ ถ้าพี่ซันนี่ถามแสดงว่าสนใจใช่ไหม แบ่งซื้อ แบ่งซื้อ หนึ่งใน เคยแนะนำหนึ่ง เคยแนะนำครึ่งหนึ่ง จน1ใน3 ผมว่านำซื้อ1ใน4อ่ะ 1ใน4 คือกลัวถอย กลัวถอย ครับผม เพราะว่าขึ้นแรง ขึ้นต้องไปดูดีนะ เพราะว่านี่อัปเดตกว่าเนาะ 1 2 3 4 5 6 แท่งเขียวใหญ่ 6 แท่งติดน่ะ ใน commodity นี่ไม่เคยเห็นเลยนะ แถมที่ขึ้นมาชนต้านนี้ด้วย นะครับผม แบ่งเข้า แล้วก็ รอย่อแล้วเขาเพิ่มนะครับผม ย่อถึงเท่าไหร่เขาเพิ่ม ย่อถึงเท่าไหร่เขาเพิ่ม แม่ 13.50 บาท 13.50 บาท เข้าไปก่อนสัก1ใน4รอเขาเพิ่มที่ 13.50 บาท ถ้าหลุด 13 บาท คัด ยังไงก็ต้องมีคัด ยังไงก็ต้องมีคัดนะครับ ผมไปเจอแฟนรายการมา โอ้โห ให้ดูบอกว่าขอบคุณมากกำไรทองกำไรซัวเป็นเท่าเลย ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันขึ้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมกำไรเป็นเท่า ขอดูพอร์ต เขาเล่นพอร์ตแบบคูณพันนะครับผม ซึ่งแบบพอร์ตคูณพันต้องบอกว่า น่ากลัวมาก น่ากลัวมากนะครับ ขึ้น 1% ได้ 1,000% ลง 1% ก็ลง 1,000% ด้วยนะครับผม อันนี้ต้องระวัง ต้องระวังทีเดียว แต่ว่า ท่านกำไรแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโกมันขึ้น 6 แท่งเขียวติดอ่ะ มันก็เลยแบบ ได้ตังค์ หรือว่าต้องระวังตอนเหวี่ยงลง ไม่แนะนำคูณพัน มันเสี่ยงไป มันเสี่ยงไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับหุ้น รายวีคก็อยู่กับ list นี้ของพี่ดีได้เหมือนเดิมนี่นะครับผม โอเค อ่ะประมาณนี้ครับพบกันใหม่วัน จันทร์หน้าสำหรับวันนี้ผมกับพี่ดีขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่ดีสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ